เราอยู่กันที่ Universal Studio Japan นี่คือถังป๊อปคอร์นในตำนาน มันวิ่งถอยหลัง เราจะมาถึงโซน Hogsmeade ก่อนนะฮะ เฮ้ยขนลุก และนี่คือเสื้อคลุม packaging มันเป็นกบช็อกโกแลตจริงๆ
ทุกคนนี่คือห้องดัมเบิลดอร์
เดี๋ยวจะมา unbox นะครับ แกะเลยเราเลือกเป็นไม้ของแฮร์รี่มาครับ สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กันที่ Universal Studio Japan นะครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องคนชอบกินกับคลิปเที่ยวโอซาก้านะครับ คลิปที่ 3 แล้ววันนี้นะฮะ ดูสดใสเป็นพิเศษ เพราะว่าเรามา Universal นะฮะ นี่น้องเมย์นะก็เซลฟี่ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เป็นวัน free day ของกลุ่มเรา แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองก็เลยช่วยกันหารถบัสเข้ามา เขาก็เลยมาส่งเราที่นี่ แต่เนื่องจากเราซื้อ Express มาแล้วมันมีบางโปรแกรมต้องเข้าทุ่มกว่านะครับซึ่งคือ Mario Kart คือ Express ของที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนดิสนีย์คือเข้าตอนไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ Express ของที่นี่เนี่ยมันจะมีเวลาระบุเอาไว้ คือเขาจะช่วย plan เอาไว้ด้วยเลย ดังนั้นเนี่ยรถทัวร์จะมารับที่นี่กับโรงแรมตอน6โมงซึ่งเราจะต้องกลับรถไฟ เดี๋ยวเรามาดูชะตากรรมตอนกลับรถไฟกันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะดูชะตากรรมตรงนั้นมาดูที่นี่กันดีกว่านะฮะหลังจากที่ออกจากสถานีมาตรงนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซน mall ต่างๆนะครับก็คือจะเป็นโซนของ store ครับให้เราสามารถซื้อของอะไรช้อปปิ้งได้นะครับเนี่ย Park Front Hotel นะครับก็คือมีโรงแรมตรงนี้ด้วยถ้าสมมติที่เกตกลับจริงนอนมันที่เนี่ยแหละนะฮะไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะฮะทุกคนนี่คือคุกกี้มาริโอนะฮะสาวก Nintendo สาวกมาริโอนะครับต้องกรี๊ดแน่ๆเลยดูสิมาริโอโผล่มาจากท่อนะฮะแล้วก็มีโล่ Universal นะฮะมีเห็ดสีทองนะมีดาว และโชคดีอย่างหนึ่งของวันนี้นะครับก็คืออากาศฝนไม่ตกนะฮะและแดดไม่จ้ามากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน และนี่คือทางเข้าฮะ พอเข้าประตูเลี้ยวขวามาก่อนที่จะผ่านตั๋วเข้าไปนี่ครับคือลูกโลก Universal หมุนๆนะฮะตอนเช้าคนยังไม่เยอะมาก นี่คือคำว่ายังไม่เยอะนะฮะยังค่อนข้างเยอะ ผ่านตรวจตั๋วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมีตรวจกระเป๋าที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับน้ำดื่มเอาเข้ามาได้ไม่เกิน 500 ml อาวุธของมีคมเอาเข้ามาไม่ได้นะครับอาหารเครื่องดื่มมาไม่ได้ซีเรียสเรื่องไม้ selfie stick มากเอามาไม่ได้นะครับตั๋วซื้อแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ e-ticket หรือซื้อข้างหน้านะครับแนะนำปริ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่นี่นะครับไม่ว่าจะร้านค้าร้านอะไรเวลาในการสแกน QR code หรือ bar code ของเขาเนี่ยเขาจะติดกับเครื่องเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นกระดาษจะง่ายกว่านะครับก็ใช้ทรัพยากรที่บ้านตัวเองกันนะฮะตรงนี้จะเป็นล็อกเกอร์ให้เช่านะครับและมี power bank ให้เช่าด้วย วันนี้ที่เรามาเป็นวันเสาร์นะครับคนเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ถึงกับโหดมากเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะมาไม่ได้เป็นตอนเปิดพอดีนี่คือถังป๊อปคอร์นในตำนานที่เขาบอกว่าฮิตที่ไทยมากๆนะครับนี่คือร้านขายของนะครับเหมือนร้านโอลิแวนเดอร์มากๆเลยครับการตกแต่งด้านหน้าที่นี่ครับพอมาถึงเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันของ Universal Studio Japan เขาจะแยกประเทศเลยนะพอเข้ามาเนี่ยอนุญาตให้ใช้ location จะดีอย่างหนึ่งมันจะเห็นจุดเราอยู่ในจุดต่างๆ ที่นี่นะครับแล้วมันจะมี map มีแผนที่แล้วเครื่องเล่นแต่ละอย่างจะขึ้นเวลาเลยว่ามีเวลาในการรอเท่าไหร่นะครับก็ทำให้เราสามารถวางแผนการเล่นได้นะครับพอมาถึงปุ๊บเราก็เจอ Shrek ครับคือส่วนตัวแนะนำว่าอย่ามาโดยที่ไม่มีแอปพลิเคชันกับ plan นะมาแบบมีแอปพลิเคชันจะทำให้เราพุ่งตัวเข้ามาแล้วสามารถวางแผนการเล่นได้ดีเดินมาเราก็เจอเราไม่แน่ใจว่าคือพนักงานหรือมาริโอหรืออะไรนะฮะมันวิ่งถอยหลัง น่าเป็นโซนนี้นะทุกคนดูมีความอยู่หน้าฮอกวอตส์ที่สุดแล้วทางเขาได้ feel นะฮะนู่นนู่นเริ่มเห็นปราสาทแล้ว ในขณะที่เราเดินเข้ามานะครับ ก็จะมี sound effect อยู่เรื่อยๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกฮูกเสียงนก เสียงฮิปโปกริฟอยู่ในระหว่างเดินตลอดนะครับ แล้วก็ sound ที่เป็น soundtrack backing track ในหนังนี่ครับ รถฟอร์ดแองเกลียบินได้นะครับ ที่พังแล้วของรอน พอถึงตรงนี้ sound ก็จะเป็น sound ปราสาทครับ เราจะมาถึงโซนฮอกสมีดก่อนนะฮะ เฮ้ยขนลุกขนลุกจริง นี่คือฮอกวอตส์เอ็กเพรสสถานีฮอกมีดเฮ้ย ไม่รู้ทุกคนได้ยิน sound ไหม sound มันใช่เลย นี่ครับ ร้านขายของเล่นตลกซองโก้ แล้วก็มีของเยอะแยะเลย นี่เป็นลูกอมทำให้อ้วกจะจำได้แค่ไม่กี่อย่างหูที่เอาไว้ดักฟังอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอนหลังที่ถูก take over โดยวิสลีย์หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะนี่ครับ ฝั่งนี้ ถัดมาก็จะเป็นร้าน Honey Dukes ครับ คือจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นด้านนอกของร้านนะครับ ข้างในก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกส่วนประตูตรงเมื่อกี้ที่เราไม่เข้าเพราะว่านั่นคือทางออกนะฮะ Honey Dukes กับร้านซองโก้น่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับ นี่คือ Bertie Bott ครับเยลลี่เม็ดทุกรสนะฮะแล้วก็กบช็อกโกแลตครับการ์ดพ่อมดแล้วก็มีเสียงน้องกบอยู่ตรงนี้ด้วยฝั่งโน้นนะครับ นี่เป็นบูธบัตเตอร์เบียร์ครับ เฮ้ย นี่คือกบช็อกโกแลตที่ packaging มันเป็นกบช็อกโกแลตจริงๆ1,400 เยน การ์ดเป็นการ์ดพ่อมดจริง ๆ แบบนี้เลยที่ไม่ใช่ของเลียนแบบนะฮะ packaging ที่เป็น packaging จริง ๆ นะครับ 1,900 เยน นี่ลูกอมของร้าน Honeydukes นะฮะ คือเราตื่นเต้นอะไรเนี่ยนะฮะ นี่เป็นช็อกโกแลต frog ตัวเล็กนะฮะ แต่กล่องใหญ่นะฮะ ก็จะมีตัวเล็ก 3 ตัว เฮ้ย ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกต่างๆ พวกพวงกุญแจครับอันนี้เป็นคุกกี้บัตเตอร์เบียร์โดนแน่ๆนะฮะ โดนแน่ๆ peppermint toad ฮะกบเปปเปอร์มินต์ครับ Fudge Fly คือแมงวัน ตรงนี้มี Love Potion ด้วยนะครับ อันนี้ก็หูยาวยืดจำชื่อได้แล้วหูยาวยืด ส่วนนี้ก็จะเป็น showcase เฉยๆ ไม่มีไว้ขายนะครับ เฮ้ยพอเรามายืนตรงเนี้ยมันเล่นกับเราด้วย มันมีเซ็นเซอร์เมื่อกี้ตัวมันมีลมพ่นใส่เรา แล้วก็น้องลิงกำลังทำงาน นั่นไง มีเสียงจากนู้นเอ้ย ทุกคนมันเหมือนเราอยู่ในร้านเวทมนต์จริง ๆ นะฮะ ทุกคนเลยซุปบัตเตอร์เบียร์มานี่จะเป็น Three Broomstick นะครับ ก็คือเป็นร้านไม้กวาด 3 อันนั่นเอง ที่นี่เขาก็จะทำเป็น restaurant นะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะมาเจอกันตรงนี้นะ คือเขาทำร้านอะไรเป็นร้านอันนั้นเขาจะร้านอะไรเป็นร้านอันนั้นแม็กก็คือไม้กวาด 3 อันมันเป็นร้าน hangout อยู่แล้วเป็นร้านอาหารอยู่แล้วเขาก็ทำให้เป็นร้านอาหารนะครับในนี้ นี่คือประกาศจับ Sirius Black ครับ เดี๋ยวนะ มันเป็นจอครับ แต่พอเรามาดูมันจะกลายเป็นหน้าเรานะมันสะท้อนแหละนะฮะ และนี่คือร้าน Hogshead ครับ ร้านหัวหมูครับ แต่ไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีอะไรไหมนะครับ เพราะว่าประตูปิดไว้ น่าจะ connect กับร้านไม้กวาด 3 อันหรือเปล่านะฮะ นี่คือร้าน Dogweed and Deathcap นะฮะ อันนี้คือมีแมนเดรกอยู่ในตู้ด้วย นี่คือร้าน Owl Post นะก็คือเป็นร้านนกฮูกนั่นเองนะครับไปรษณีย์นกฮูกนะครับ ก็คือโอ้มีเข็มกลัดฮอกวอตส์หลาย ๆ อย่างใช่ไหมเป็นซองโอ้หลากหลายมาก สมุดโน้ตเฮ้ย headband เฮดวิกนี่คือเครื่องหัวไปเลยจ้า เอาแบบนกฮูกเกาะหัวไปเลย เสื้อคลุม headband สีบ้านต่างๆละลายแน่นอนล้มละลายแน่นอนผ้าพันคอเนคไทเสื้อคลุมไซส์เด็ก และนี่คือเสื้อคลุม ทุกคน เฮ้ยล้มละลายแน่นอน เสื้อทีมแบบนี้มีครบทุกบ้าน อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะ เฮ้ย มีเสื้อควิดดิชแฮร์รี่ด้วย มีโมเดลไม้กวาดนิมบัสด้วย แล้วก็มีโมเดลหมากรุกพ่อมดใช่ไหม62,000 เยน ไม้กวาด เฮ้ยเขาขายจริงทุกคน นิมบัส 2001 นี่ นิมบัส 2001 ราคา 52,000 เยนครับ ไฟโบ 63,000 เยน นี่คือหนังสือ Monster of Monster ปีศาจว่าด้วยปีศาจครับ มันคู่มันคู่พอเรามายืนใกล้ๆเซนเซอร์มันจะทำให้มันขู่หนักมาก มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วโอ้มันขยับได้ นี่คือหมอนนะทุกคน แก้วก็มี โอ้หลายอย่าง นี่คือ Time Turner เครื่องย้อนเวลา แบบไซเล็กที่คอเฮอร์ไมโอนี่ ว้าว โดนแล้วทุกคน โดนแล้ว เนี่ยฮะน้องสมาชิกใหม่ในกลุ่มเรานะฮะก็คืออยู่สลิธีรินครับ โดนแล้วนะครับ น้องเตยโดนแล้ว มีครบ4 4เลยอะตรงเนี้ยแล้วมีทุกไซส์ด้วย ได้แล้วครับ เรียบร้อย โดนตกมาเรียบร้อย 18,000 กว่าเยน พร้อมกับน้องนกฮูกเกาะหัว แล้วก็มีน้องเฮดวิกอยู่ข้างบนด้วย หลังจากที่เราเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เสื้อแล้ว ถัดไปก็คือโอลิแวนเดอร์ฮะเนื่องจาก pass ของน้องเนี่ยเข้า 10 โมงแล้วตอนนี้ใกล้ 10 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ แต่ว่า pass ของเรา 11 โมงเดี๋ยวไปดูว่าเข้าพร้อมกันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวแยกย้ายแล้วมาเจอกันตอนเที่ยงนะครับ อันนั้นเดาว่าน่าจะเป็น Flying Hippogriff แน่เลยเดี๋ยวไปดูกัน และนี่คือถึงปราสาทแล้วทุกคนอยากใส่ซาวจังเลยถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ เนี่ยครับเป็นทางเข้ากับทางรอ ตรงทางเข้ามาทางปกติจะอยู่ทางนู้น แล้วก็จะมีอะไรให้เดินดูเรื่อยๆนะครับส่วน Express ก็คือทางที่เรามาตรงนี้ นะครับเวลาตรงนี้มันเป็นเวลาโดยประมาณครับที่เขากะเอาไว้ให้ แต่เราก็สามารถเข้ามาก่อนเวลาได้นะครับเขาขอเช็คตรงนี้เข้ามาแล้ว เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับแต่ว่าเขาจะรัวภาษาญี่ปุ่นใส่คนทุกชาติโดยไม่สนใจว่าชาติไหนก็ตาม
แก นี่มันคือฮอกวอตส์ ทุกคนนี่คือห้องดัมเบิลดอร์ Professor อยู่นั้น
จะเจ๋งกว่านี้ถ้าดัมเบิลดอร์ไม่พูดภาษาญี่ปุ่นนะ
นี่คือห้องเรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดนะทุกคนดูจากกระดูกนี้
นี่ Daily Prophet นี่ห้องไหนไม่รู้ นี่คือ step เดียวกับการตลาดของดิสนีย์เลยนะฮะ Universal ก็คือหลังจากที่เขามอบ Experience ให้เราแล้ว หลังจากนั้นก็คือเวลาของการจับจ่ายนะฮะ อันนี้คือขนมญี่ปุ่นนะเป็นเค้กแบบนี้ที่เป็น Harry Potter นะฮะ นี่มีนิเฟอร์ด้วยมาจาก Fantastic Beasts ชุดนอน Fantastic Beasts ชุดเราเก่าพอดีเลยอะเฮ้ย เอ้ยแอร์เซ็ตหมากรุกพ่อมด 84,000 เยน เป็นเซ็ตแกมันดีมาก ดีมากถือว่าเป็นเสียงเดียวกัน อันนี้ตอนเข้าจะร้องไห้อยู่แล้ว
ใช่กลัวตอนแรกกลัว
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
จริง ๆ ไม่น่ากลัวเลยดีแบบกำลังพอดี ถ้าสมมุติเคยไปสิงคโปร์มา จะรู้สึกว่าอันเนี้ยจะคล้ายๆกับตอนเล่น Transformer
ของเราเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังแล้วตอนที่ฉากมันไปเรื่อยๆใช่ไหมมันเหมือนภาพตอนหนังมันปุ๊บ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 เข้ามาหมดเลยอะ
แล้วบอกว่าใช่น้ำตาจะไหลตอนเล่นน่ะคือพอเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็น เก้าอี้เรียงแถวยาว 4 คนนั่งได้มากสุดคือ 4 คนแล้วเขาก็จะพาเราหงายแล้วก็ฉายบนจอ มีเปลวสีเป็นฝุ่นแบบสีเขียวๆเหมือนเราโดนซัดเข้าไปในเครือข่ายผงฟลูใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปบินตามแฮร์รี่เหมือนเรากำลังขี่ไม้กวาดอยู่เสร็จแล้วเราก็เจอมังกรเสร็จแล้วเราก็ไปเจอห้องแห่งความลับคือทุกห้องในฮอกวอตส์คือเจอหมดแบบกลิ้งไปกลิ้งมาคือมันเหมือนกับ 4DX ประมาณนั้นที่แบบยกเยกยกเยกอะแต่ว่ามันกว่านั้นมีมังกรพ่นไฟใส่ด้วยทุกคนต้องลองมาเองคือแบบดีดีงามส่วน Express Pass เนี่ยที่จะเข้าตอนไหนก็ได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเครื่องเล่นนั้นอะคนเยอะหรือคนน้อยด้วยแหละคืออย่างบางเครื่องเนี่ยเขาก็จะให้เราเข้าตามเวลาไล่คาถา สปินโอ้หนังสือของกรินเดลอยล็อกฮาร์ดครับโอ้มันคือร้านตัวบรรจงและหยก เขากำลังสอนให้ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาที่ร้านโอลิแวนเดอร์ครับเข้าทางนี้เพราะว่าตรงนู้นประตูไม่ได้เปิด เนี่ยฮะตอนนี้คนเยอะมากที่ โอลิแวนเดอร์นี่เป็น Hermione Granger มี showcase อยู่ตรงนี้เลยนะว่าไม้วัสดุอะไร อันนี้เป็นไม้เชอร์รี่ไม้วัสดุในเรื่องนะ Black Walnut นะ Nut เพนมี beam ไม้เมเปิลนะครับ มีไม้ต่างๆแบบนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นไม้ต่างๆ ที่แกนกลางแตกต่างกันออกไป คือเขาจะมีทั้งไม้ของ character กับ non character อันนี้คือไม้ของเบรนเบรสแฟรงค์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ของผู้เสพความตายนะก็จะมีลวดลายที่อยากกวาดทั้งแถวมากเลยนะ อันนี้คือไม้ของ Professor Snape นะฮะ และอันนี้จะเป็นไม้ของอัลบัสดัมเบิลดอร์นะครับ ยาว แล้วก็อันนี้เป็นไม้ของ Harry Potter การจัดเรียงของกล่องน่าจะจงใจนะทำเหมือนในร้านเลย เวลาต่อแถวเนี่ยฝั่งซ้ายจะมี 1 แถวนะครับ ฝั่งนี้จะมี 2 แถวนะครับ พนักงานเนี่ยเวลาเขาเปิดแถวใหม่อ่ะเขาจะซีเรียสมากเลยนะ ที่เขาจะไปรับคิวที่ 2 มาเขาจะไม่รับคิวท้ายเด็ดขาดเลย พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เอาใบเนี้ยมารับ butterbeer ตรงนี้ มันจะมี butterbeer ธรรมดาแล้วก็มี frozen butterbeer ครับเราสั่งอย่างละหนึ่งหัวเปิ้งไปหมดแล้ว พนักงานที่นี่น่ารักมากอะครับคือเขาแบบ enjoy มากในการที่แบบ take care พวกเราสั่งมาเรียบร้อย อันนี้คือ butterbeer แบบเย็นๆนะฮะอันนี้ 700 เยน อ่ะเหมือนที่ไทยอะคาราเมลโซดาก็สดชื่นดีเย็นหน่อยๆ อันนี้คือ frozen butterbeer เพื่อนนี้สดชื่นกว่ากันเยอะเลยแต่หวานความซ่าน้อยลง อันนี้ 850 เยน เย็นเข้าไปถึงตัวคาราเมล melt ไม่ได้ melt เออมันปั่นใส่โซดา frozen frozen ทุกคนแล้วที่เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ ตามจุดตรงเนี้ยมันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่อโลฮอโมล่าปลดล็อกนะครับเสกไฟ เสกน้ำเสกอะไรเนี่ยตามจุดต่างๆ โดยที่เราต้องมีไม้กายสิทธิ์ที่นี่ที่เราซื้อที่นี่ ดังนั้นเดี๋ยวจะไปเล่น เดี๋ยวจะมา unbox นะครับแกะเลยเราเลือกเป็นไม้ของแฮร์รี่มาครับคือไม้เนี้ยมันจะเป็นไม้แบบ interactive interactive คือแผนที่ครับแผนที่อันนี้จะมีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นฝั่งหนึ่งและเวอร์ชันภาษาอังกฤษฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไม้อะมาจิ้มตรงเลขต่างๆ แล้วก็ต้องขยับตามนี้ด้วยนะ ต้องขยับตามเนี้ยแล้วก็เสกคาถาต่างๆแล้วไปจี้ตรงนั้นนะมันจะเกิด interactive บางอย่างขึ้นพนักงานเขาแนะนำตรงนี้เออจริงๆเขาออกฝั่งเดียวเมื่อกี้
นะครับเขาบอกว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยอย่าไปทำลายมันแรงๆนะครับ เพราะว่ามัน sensitive มากๆตรงปลาย ทีนี้ทุกคนสิ่งที่เขาให้มานี่คือแผนที่ Hogsmeade นะครับ Interactive Wand เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาจะให้เราไปตามจุดต่างๆ ตรงนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการสอนเรา cast spell นะครับหรือการเสกต่างๆนะครับเมื่อกี้เราเห็นตรงจุดที่เขาเล่นไฟเล่นอะไรตรงนั้นที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือไปตามจุดตรงนี้เลยนะครับว่าเราอยากเสกคาถาอะไร Aquamenti <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่จุดเสกนะ นี่เขามาเปิดบูธถ่ายรูปนะฮะหน้าร้านฮันนี่ดูเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ย energy ดีมากนะฮะทุกคนแบบโหสุดมาก ตรงนู้นจะเป็นเสกอโลโฮโมล่านะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นเสกไฟ ตรงนี้จะเป็นเสกน้ำ
練習しましょう。The spell is Arresto Momentum.
โอเค Arresto Momentum
Great! とてもいい感じ。2の動きも一緒に練習しましょう。Like this. それでは一緒にやってみます。One, two, one, two, three.
Arresto Momentum
おお、とてもいい感じ。
Arresto Momentum Thank you มันมีกล้องอยู่ตรงข้างๆนะฮะ แล้วก็เวลาสะบัดไม้อะไม่ต้องหักข้อมือคือใช้ทั้งมือไปเลยอย่างเงี้ย คือเขาจะคอยสอนเรา แม้เราฟังเขาไม่รู้เรื่องทำท่าตามอย่างเดียวนะฮะ ไปต่อคิวอย่างอื่นกันต่อ ตรงเนี้ยคือมันเป็นกล่องดนตรีที่มันเล่นอยู่ เวลาเราเสกคือเหมือนกับเสกให้มันติดขัดอะให้มันเล่นต่อมันก็แกรกๆๆนะฮะ ในห้องน้ำมีเสียง Moaning Myrtle ด้วย Myrtle จอมคร่ำครวญกรี๊ดอยู่ในนั้น ใช่ นี่เรามา Flying Hippogriff นะฮะ มันคือรถไฟเหาะครับ ที่เราเห็นคนกรี๊ดกัน ดังนั้นการตกแต่งมันจะเป็นธีมกระท่อมของแฮกริดการรัดคิวของ Express Pass รัดค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ จากรอคิวน่าจะประมาณชั่วโมงบวกลบ เหลือประมาณ 10 นาทีบวกลบ เรียบร้อยแล้วกับ Flying Hippogriff นะครับ ก็ที่รวมเวลาต่อคิว รวมเวลาเล่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7 นาทีนะครับ เพราะว่าดูนาฬิกาตอนก่อนเข้าอยู่นะฮะ มันก็คือรถไฟเหาะที่พอกรุบกริบคุณหนูเล่นได้ speed และการขึ้นลงพอหวาดเสียวแต่ไม่ได้นานมากจนทำให้ท้องไส้ปั่นปวดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต่อคิว 1 ชั่วโมงในการเล่นลองพิจารณาเครื่องเล่นอื่นที่จะคุ้มค่ากับการเล่นเวลาเหลือๆค่อยมาเป็นจุดริมน้ำของฮอกวอตส์นะฮะเลยไปนู้นนะฮะจะเป็น restaurant bye bye ฮอกวอตส์ฮอกมีดนี่คือสิ่งที่ต้องโดนนะครับ และที่สำคัญคือนี่ยังไม่เกินเที่ยงเลย รูปดาวหมดไปแล้วเหลือแค่ Mario Kart ราคา 5,200 นะครับดาว 4,500 นะ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราจะไปมินเนี่ยนก่อนเพราะว่าเวลาในการรอ 50 นาทีคือน้อยสุดแล้วตอนนี้ เมื่อกี้จะไปทำ tax refund มา แต่ว่า tax refund เปิดบ่าย 2ได้ไปโดนนี้มาครับ 1,200 เยนครับ ถุงมาริโอ เจ้าหน้าที่นี่เขาน่ารักมากเลย เจอเราแต่งชุดฮอกวอตส์ถือถุงอะไรก็ยุบเดสกะอะไรไม่รู้นะฮะประมาณนั้นนะคือแบบหาจุดชมได้ทั่วเลยนะฮะนี่เดินมาจนถึงริมทะเลสาบนะครับก็จะมีร้านของกินเรียงรายสองข้างทางแบบนี้ เราได้เรียนรู้ว่ากินแบบนี้ save เวลาถ้าไม่ได้ต้องการนั่งนะฮะไกลออกไปถ้าเล่นฮิปโปกริฟไม่สะใจจูราสสิกเลยครับรางยาวๆกันไปโอ้โห หน้าเราดำขึ้นเรื่อยๆนะฮะขนาดไม่มีแดดจ้ามากนะแต่มีนะเป็นแดดไอแดดที่พอให้หยีตาได้อย่างเงี้ยวันก่อนมากินน้ำเปล่าให้เยอะนะครับอยู่ญี่ปุ่นสิ่งที่ต้องระวังคือบางทีเราเที่ยวเราลืมกินน้ำแล้ววันแบบนี้มันจะกลายเป็นวันที่ปวดหัวง่ายดังนั้นเนี่ยอัดน้ำเปล่าเยอะๆนะฮะข้อดีของ Universal Japan คือ food kiosk ที่เป็นไม่ใช่ kiosk สิร้านแบบเนี้ยริมทางที่ไม่ใช่ร้านข้างในเนี่ยรับบัตรหมดเลยนะครับสามารถใช้บัตรได้นะครับเครื่องเขามีให้ติดได้เลยนะครับและภาษาที่พนักงานเก่งที่สุดคือภาษามือครับดังนั้นเนี่ยเขาจะพูดญี่ปุ่นรัวใส่เราแต่น่าแปลกใจที่เรารู้เรื่องฮะ800 เยนนะ
Feel wrap เป็น wrap บาร์บีคิวหมู นุ่มๆดี อร่อยอร่อย
นี่ฮะได้มาแล้วฮอทดอกโอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวนะแดดก็เอาจริงเอาจังนะฮะมาพร้อมกับอันนี้ด้วยเดี๋ยวจะชิมอันนี้ก่อนแล้วค่อยชิมฮอทดอก กรอบปานกลางเหมือนกินขนมไอ้คล้ายๆโดริโทสอาจจะเป็นโดริโทสเลยอะมีความปาปริก้าหน่อยๆไส้กรอกใหญ่นะฮอทดอกเนี่ย ขนมปังเหนียวไส้กรอกเหมือนไส้กรอกสเต็กเลยอ่ะเต็มหลังจากนั้นเราจะมามินเนี่ยนแลนด์กันต่อนะครับมันเรียกอะไรไม่รู้แหละแต่เราก็มามินเนี่ยนนะครับเพราะว่าคิวรอตอนนี้40 นาที50 นาทีก็คือน้อยมากเมื่อเทียบกับอย่างอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตารอ40 นาทีนะครับก็คือรถหมุน drip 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 นี่คือห้องรอเล่นนะครับนี่จะเป็นประตูเข้าไปแล้วอะคือเข้ามาเนี่ยเขามีทางแยกขึ้นข้างบนแยกลงล่างแล้วก็แยกห้องนู้นแล้วก็แยกห้องนี้แปลว่าเขา operate หลายกลุ่มนะครับในเวลาเดียวกันในอาคารเดียวกันแน่ๆเลยโอ้โหดูหน้านี่ไม่ไหวแล้วมันเยิ้มนะฮะแปลว่าเขา operate ดีมันเลยทำให้แถวอะเดินเรื่อยๆนะครับไม่แทบไม่ได้หยุดเลยอะครับ
人類の敵。あんたらみんな手短に済ますわ。
มินเนี่ยนดีไหมดีคือข้างในเนี่ยมันเป็นโรงหนังที่ถามว่าทำไมมัน operate หลายอันแบ่งขึ้นแบ่งลงเพราะว่ามันคือช่วงเตรียมตัวและเตรียม story แต่ทุกคนก็จะมาขึ้นยานพร้อมกันแล้วก็ออกจากฐานปุ๊บมันก็จะเป็นจอเดียวกันแล้วเสร็จแล้วก็แยกย้ายไปนะครับดี story คือเราถูกเสกให้กลายเป็นมินเนี่ยนไปปฏิบัติภารกิจด้วยกันเสร็จแล้วก็ถูกเสกกลับมาเป็นคนประมาณนั้นมาเราจะมาที่ Spider-Man Express Pass ของ Universal ที่นี่นะครับที่อื่นไม่รู้นะจะมี Pass 4 กับ Pass 7นะครับ Pass 4เนี่ยจะเป็น4เครื่องเล่นซึ่งเครื่องเล่น2อันจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอีก2อันก็คือเล่นระบุสิ่งนั้นตามที่ซื้อมานะครับส่วน Pass 7จะมีแยกหลายประเภทนะครับจะมีประมาณ 4-5 อันที่เหมือนกันแล้วละอันนะเขาจะให้เลือกตอนซื้อนะครับก็คือมีโยชิโดราเอมอนมินเนี่ยนแบบนี้อย่าง pass ของเราจะเป็น pass โยชิก็จะไม่มี pass เข้าไปที่มินเนี่ยนไม่มี pass เข้าไปที่โดราเอมอนดังนั้นเนี่ยต้องคิดมาก่อนให้ดีนะครับว่าอยากจะเล่นอะไรซึ่งโอเคคนที่ยังไม่เคยมาอย่างเราตอนที่ซื้อมันก็จะไม่รู้หรอกเพราะไม่มีภาพเครื่องเล่นให้ดูซูมเอานะครับแต่รู้สึกว่าเลือกถูกนะครับที่เลือกโยชิแลตรงโซนมาริโอเพราะว่าไกด์บอกว่าเป็นเครื่องใหม่ต้องเล่นนะฮะโดเรมอนซื้อไม่ทันครับเต็มฮะข้อดีของ Fast Pass คือเร็วมากจบเบ็ดเสร็จทุกอย่างรวมเล่นประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นจะเป็นชั่วโมงยังไม่รวมเล่นซึ่งมาถึงปุ๊บถ้าใครซื้อ Express Pass เก็บเครื่องเล่น Express ก่อนได้เลยหรือมาเช้า ตอนเปิดพุ่งตรงไปที่ไม่มี Express ก่อนนะครับเพราะ Express มันจะมีเวลาระบุอยู่แล้ว ยกเว้น Spider-Man ที่เราเพิ่งออกมาไม่ได้มีเวลาระบุ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ Express Pass เราจะผ่านเดินผ่านไปเลยไอ้ตรงที่มันเป็น story บางอย่างก็อาจจะไม่ได้รู้ตรงนั้นนะครับ
Story ต่าง
อย่าง Spider-Man เราเข้าไปเนี่ยก็คือเข้าไปที่เครื่องเล่นเลย จะเป็นเครื่องเล่นที่คล้ายๆ Harry Potter ธีมจะคล้ายๆกันเลยคือ จะเป็นโรงหนัง 4D 5D 6D แบบเนี้ยนะฮะแล้วก็มีของจริงปะปนเข้ามาบ้างแล้วก็เป็น story เนื้อเรื่องที่ทำให้เราได้ไปอยู่ และมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นนั่งรถเขย่าไปเขย่ามาแบบนั้นนะฮะอย่าง Spider-Man Story มันคือเหมือนกับเราไม่ได้ผ่านช่วง story เนอะแต่ว่ามันคือเหมือนกับเราเป็นประชาชนแล้วก็มีเหล่าร้ายแล้ว Spider-Man ก็มาช่วยไว้เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเขาก็ถ่ายรูปเราแชะสุดท้ายแล้วก็มาขายเราด้านหน้านะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้เราก็ไม่ได้ซื้อนะฮะไปดูอย่างอื่นต่อกันไปทำ
ๆถ่ายรูป
tax free มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้คืนประมาณ 6 7 8%ประมาณนี้นะครับมันจะระบุอยู่ในใบนะครับคือมันจะไม่ได้คืนเต็มๆทั้งหมด tax นะครับแล้วก็จะมีค่า service fee ด้วยนะครับก็อันนี้ได้คืนมาประมาณ 1,800 กว่าเยนแต่จริงๆเขามีกฎได้เขียนเป็นภาษาไทยไว้ที่ถุงนี้เลยว่า หลังจากที่ซีลถุงนี้แล้วห้ามใช้สินค้านี้ในประเทศญี่ปุ่นอีก เพราะคุณจะถูกเรียกเก็บภาษีคืนนะฮะนี่ฮะทุกคนมันมีขายในร้านขายยาของที่นี่มันจะมีความเมนทอลหน่อยๆอะนะฮะอันนี้เขาบอกว่ามันจะลดอุณหภูมิได้ประมาณ 3 องศาดีขึ้นเยอะเลยนะ คือตอนนี้ดูดิดูหน้าเราแบบไปหมดแล้ว คือจะบอกว่าเมื่อวาน 2 วันที่ผ่านมาเรากินน้ำน้อยด้วยนะตอนนี้ปวดหัวแล้ว ดังนั้นในคลิปที่เหลืออะไรเนี้ยเราอาจจะใส่เป็น footage นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับอาจจะไม่ได้บรรยายเยอะแล้ว แล้วติดตามแบบละเอียดแบบแก้ตัวแบบกินน้ำเยอะไม่ปวดหัวในรอบเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวจะมาเก็บตกเครื่องเล่นที่เหลือให้โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่เหลือไปดู footage บรรยากาศแล้วกันนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ